สำหรับมิติที่ หก คลิปนี้บอกก่อนเลยครับ มันเป็นภาพปลอมจาก เอ ไอ ใช่ครับ ภาพปลอม แต่ เอ ไอ มันขโมยมาจากภาพจริงครับ หลายสัปดาห์ก่อนในกลุ่มมิติที่ หก บน Facebook มีสมาชิกนำภาพนี้มาสอบถามครับ เนี่ยครับ คุณชัยซึ่งเป็นสมาชิกเจ้าประจำที่มักจะนำโพสต์เรื่องราวมากมายมาแชร์กันในกลุ่มมิติที่ หก ครับ และกับภาพนี้เป็นภาพที่ถูกแชร์มาจากเพจหนึ่ง ซึ่งก็ต้องขอปิดชื่อเพจเอาไว้ก่อนนะครับ ป้องกันความเสียหายในด้านกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เนื้อหาของเพจนี้คัดลอกและดัดแปลงมาจากแหล่งต่างประเทศอีกทีนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับคนไทยด้วยกัน ผู้บรรยายขออนุญาตแปลเนื้อหาจากแหล่งต้นทางโดยตรงมาเลยดีกว่านะครับ แล้วค่อยมาดูกันว่า ภาพนี้มันจริงมันปลอมยังไง แล้วมันคืออะไร เพื่อให้เรื่องนี้มันจบลงโดยสมบูรณ์ที่สุดนะครับต้นทางของเนื้อหามันมาจากเพจ Ancient History อ้างตัวว่าเป็นเพจของอเมริกา โพสต์ภาพดังกล่าวนี้ถูกแสดงไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หรือก่อนเพจไทยประมาณ เก้า วัน โดยเนื้อหานั้นบอกว่า มันเป็นการพบครั้งใหม่ในเขตมาธยา โฮชังกาบัตของอินเดีย ทางรัฐบาลเปิดภาพวาดถ้ำโบราณที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเรากับการปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีกับสิ่งมีชีวิตบนบกอื่นๆ ภาพวาดอายุหมื่นปีเหล่านี้พบในพื้นที่ชามาราในเขตกังเกอร์ รัชฮาทิสกา แสดงให้เห็นชีวิตนอกโลกและสิ่งที่ดูเหมือนกับ ยู เอฟ โอ พอดีกว่าครับ แค่นี้พอแล้ว แปลต่อก็เสียเวลานะครับ เพราะการอ้างอิงสถานที่จากโพสต์แค่สองย่อหน้าเนี้ยกลับบอกเราไปแล้วว่าพบไปถึงสองแห่ง รูปเดียวพบสองแห่งเนี่ย เวลาของเรามีค่านะครับ ไปเฉลยกันเลยดีกว่า จากการค้นหามันคือภาพที่ถูกทำขึ้นมานำเสนอในรูปแบบคลิปสั้นๆใน Instagram ครับ เป็นของผู้ใช้ชื่อ โอ เอฟ เอ็น ไอ เอส versus ยู เอฟ โอ ทู ฟังไม่ผิดนะครับ มันมีคำว่า ยู เอฟ โอ อยู่ในชื่อของ Account นั้นด้วย และแน่นอนว่ามันมีหลายภาพที่อ้างว่าพบในแหล่งเดียวกัน คือในหมู่เพิงหิน ชื่อพีมเพชรกา ในรัฐมัธยมประเทศของประเทศอินเดีย ซึ่งสถานที่จริงๆ ภาพที่พบมันเป็นแบบนี้ครับ ลายเส้นง่ายๆ ไม่มีอะไรหวือหวา แต่ว่ามันเก่าแก่จริงๆ คล้ายๆกับภาพในถ้ำฝ่ามือแดงของประเทศไทยเลยครับ ถ้าสังเกตเพิ่มเติม โดยไม่ต้องไปดูจากต้นทางจริงเนี่ยวิธีการวาดบนผนังถ้ำในภาพปลอมเหล่านี้ มันไม่ได้มีอะไรสอดคล้องกันในด้านของเทคนิควิธีการ รวมไปถึงภาพคนที่ปรากฏอยู่ในภาพ เขาแต่งกายไม่ตรงกันเลยสักรูป จริงๆแล้วในกลุ่มมิติที่หกเอง ก็มีผู้เฉลยได้แทบจะในทันทีเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามผู้ที่ทราบเลยว่าชื่อคุณวิชัย สมาชิกสายตาแหลมคม ที่มองภาพนี้ออกทันทีว่ามันเป็นภาพปลอม คือคุณวิชัยซูมให้เห็นกันจัดๆมือของคนในภาพต้นเรื่องนี้ ทำไมมันถึงได้ยาวดูผิดปกติ นั่นแหละครับ ภาพปลอมที่สร้างขึ้นมาโดย เอ ไอ และเช่นกันครับ ในเพจต้นทางและเพจไทยที่คัดลอกมา ก็มีผู้เข้าไปอ่านพบพิรุธนี้เช่นกัน และก็สรุปได้เลยในทันทีว่าเป็นภาพปลอม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถึงมันจะเป็นภาพปลอม แต่มันก็มีกลิ่นอายแห่งความเป็นจริงซ่อนอยู่ครับ ขออธิบายกันตรงนี้สักนิดหนึ่ง ภาพที่สร้างจาก เอ ไอ เดิมทีมันถูกคิดค้นขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ที่ว่าจะให้มันเป็นเครื่องมือสำหรับช่วยงานนักสร้างสรรค์ครับ แต่นักสร้างสรรค์บนโลกของเรานั้น มันก็มีทุกแบบทุกนิสัยหลากหลาย จนทำให้ภาพจกตาอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ได้เสมอ การนำมาสอบถามในกลุ่มมิติที่ หก ปกติผู้ดูแลจะไม่ปล่อยให้ภาพ เอ ไอ เห็นในกลุ่มนี้นะครับ แต่สาเหตุที่ภาพนี้ผู้บรรยายให้ผ่าน เพราะมันมีที่มาของสิ่งที่ถูกขโมยจาก เอ ไอ ในการดัดแปลงใช้สร้างภาพนี้ ว่ามันมาจากภาพนี้ครับ ถ้าใครพอจำได้ มิติที่ หก เคยพูดถึงพวกมันมาบ้างแล้ว เหล่านี้คือภาพวาดบนผนังหน้าผาที่มีชื่อเรียกว่ารูปร่างของแบรดชอว์ถูกพบในแถบภูมิภาคคิมเบอร์ลีประเทศออสเตรเลีย ในจุดที่เรียกว่าแคมป์ครีก โดยชื่อแบรดชอว์นำมาจากชื่อคนที่พบนั่นแหละครับ เขาเป็นคนเลี้ยงสัตว์ชาวยุโรปที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลีย เจอตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด โน่นแล้ว ชาวอบอริจินเรียกภาพเหล่านี้ว่าเกวียนเกวียนครับ โดยมีการประเมินว่าบนทวีปออสเตรเลียนั้นน่าจะมีภาพลักษณะใกล้เคียงกันนี้ ถูกวาดทิ้งไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน แห่ง โดยจุดที่พบภาพสำคัญ คาดว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปี ซึ่งเขาก็ได้แต่คาดเดาจริงๆครับ เพราะว่ามันเก่าแก่จนไม่สามารถหาอายุได้เทคนิคเรดิโอคาร์บอนได้ ภาพส่วนใหญ่ก็เก่ามากๆ และก็มีบางภาพที่ใหม่กว่านั้น เพราะว่ามันไม่สอดคล้องกับภาพอื่นๆเลย ลักษณะตัวงานก็หลากหลาย มีทั้งภาพคน ภาพสัตว์ ภาพอวัยวะฝ่ามือของคน บางภาพดูเหมือนจะเป็นภูตผี อย่างภาพนี้ถูกเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผีลิงครับ ภาพไหนเป็นภาพคนจะบ่งบอกถึงวิถีชีวิต แต่เนี่ยครับ ภาพเจ้าปัญหาไม่ได้พบจุดเดียวด้วยนะครับ พบสองจุดคล้ายๆกันแบบ ดูแล้วน่าขนลุกมากๆ มองเผินๆก็ใช่นะครับ เอเลี่ยน นี่มันเอเลี่ยนแน่ๆ แต่นักโบราณคดีเขาไม่ได้มองแบบนั้นเลย เนื่องจากวิธีการคาดเดาของนักวิชาการ หรือนักโบราณคดีนั้น เขาใช้วิธีเปรียบเทียบกับตัวงานที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน จึงสามารถสรุปออกมาได้ว่ามันเป็นภาพวาดของวิญญาณภูตผีครับ เนื่องจากภาพมันเก่ามากๆ หลายคนที่ไม่ทราบ จึงพุ่งไปที่ภาพที่มีแต่หัว ถ้าไปดูอีกภาพจะเห็นว่ามันมีส่วนของตัว จะเห็นได้ว่าสิ่งรูปร่างคล้ายมนุษย์เหล่านี้ มีเครื่องนุ่งห่มคล้ายเส้นฟาง ถูกผูกรวมกันเป็นแผ่น แล้วนำมาปกปิดร่างกายด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นเอเลี่ยน ก็ถือว่าเป็นเอเลี่ยนที่น่าสงสารจริงๆนะครับ วิทยาการก้าวหน้าของพวกมันไม่สามารถเอาชนะสภาพแวดล้อมอันทุรกันดารได้ ถึงกับต้องใช้หญ้าฟางมาถักเป็นเสื้อคลุม แต่ก็นั่นแหละครับ มันจะเป็นเอเลี่ยนไปได้ยังไง รูปร่างหน้าตาอะไรแบบนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นคำพูดดูดีไหมครับตาลึกกลวงโบที่ปากเหมือนจะร้องคำว่าโอ้โหมันจะตรงกับลักษณะของอะไรครับถ้าไม่ใช่ลักษณะของผีที่เป็นมาตรฐานของมนุษย์ที่จะเห็นผีในวโรกาสต่างๆมันคือภาพจำจากร่างไร้วิญญาณผู้จากไปตายแล้วเนื้อหนังจะเปื่อยเน่าส่วนที่ถูกธรรมชาติกัดกินก่อนเลยก็คือส่วนที่บอบบางและนุ่มที่สุดนั่นก็คือดวงตาและริมฝีปากนั่นไงล่ะครับทั้งหมดคือผีในมโนคติที่คนทั่วโลกจะเล่าไว้ไม่แตกต่างเพียงแต่ว่ามันถูกวาดในภูมิภาคเก่าแก่ที่มีคนท้องที่อาศัยอยู่แบบชาวอบอริจินเครื่องนุ่งห่มของพวกเขาจึงดูเป็นแบบนี้แค่นั้นเลยครับ ข้างนอกนั้นมันต้องมีแน่ๆนะครับมนุษย์ต่างดาวอันทรงภูมิปัญญาถ้าเขาจะเดินทางมาบุกเบิกพื้นที่ในโลกของเราได้ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์กันแล้วแล้วก็ป่านเนี้ยโลกก็คงเจริญกว่าที่เห็นนี้กันไปแล้วจะบอกว่ามาเอาทองคำกลับไปเป็นเชื้อเพลิงนั่นมันก็แค่เรื่องเล่าแก้เขินจากกลุ่มล่าอาณานิคมนะครับพวกเขาต่างหากที่เข้ามาเอาทองคำเหล่านี้กลับไปใช้สร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศแม่ของตัวเองจะบอกว่ามาช่วยเพิ่มความเจริญให้กับมนุษย์โลกใจดีจังเลยนะครับเหล่าเอเลี่ยนเนี่ย ถ้ารักมนุษย์โลกขนาดนั้นก็น่าจะอยู่ช่วยกันต่อให้นานๆอย่างน้อยก็ควรจะให้ถึงวันนี้นะครับ จำเอาไว้นะครับมิติที่หกไม่เคยปฏิเสธการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวแต่กับการมาเยือนของพวกเขา มิติที่หก ไม่แน่ใจ หลังจากจบรายการมิติที่หกแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่สำหรับวันนี้ สวัส ดี